แซ่บ อร่อย แม่วิ่งแน่
ครับ มื้อนี้มากินมาทาน มื้อนี้มาหาโชคหาชัยเด้อมื้อนี้ <laughs>
ทำบุญทำทานสิ
ทำบุญทำทาน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาดุกยักษ์พี่น้องมื้อนี้ โอ้ บาดปลาดุกยักษ์ พี่น้องเบิ่งบัดนี้ โอ้ย เป็นพันโตน่ะ เป็นล้านโตอยู่นี่
จับขึ้นมาเลย
ครับ มื้อนี้ผมพาครอบครัวมาหาโชคหาชัย มาโชคเอาหมานพี่น้องเด้อ
อร่อย
มื้ออื่นก็โชคพี่น้อง โชค โชค ไปนอกน้ำปลา มันจังสิชัดปะล่ะ ไป นั่งไปข้างนอกนำบ่ ไปเบิ่งข้างนอกดูล่ะ ไป ไปปะ หมดละติ ไอ้หล่า หมดละติ ฮะ ไปเบิ่งข้างนอกก่อนนะ ไป พี่น้องมา ข้างนอกแข่งใหญ่กว่านี้ ปลา เฮ้ย มาเลย ปลาใหญ่ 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 นั่น เบิ่งเด้อ บัดนี้เด้อ พูน ปลาหยังเนาะบาดนี้เนาะ อ๋อ ปลาขาวใหญ่บัดนี้ ปะโถ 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 พูน
ปลาหยังล่ะค่ะ ปลาขาวติ
ปลาขาว
ตัวใหญ่แม่
ปลาดุกยักษ์
บ่นั่นแม่ ตัวใหญ่น่ะ
ปลาดุกยักษ์
ปลาตัวใหญ่
โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ พอนี้เด้อ โอ้ย ได้บุญพร้อม ซื้อเหยื่อพี่น้อง 10 บาท 20 บาทพี่น้อง นั่นน่ะ
30 บาท
ได้เงินตั้งหลายล้านเด้อพี่น้องบัดนี้ เอามาเด้อ
กลับคืนมา
อยู่วัดอิหยังกะหึ ไอ้วัดอิหยังกะ
วัดป่าสิริกิติ์
เออ วัดป่าสิริกิติ์
หลวงพ่อจักร
พาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอา
ทำบุญทำทาน
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อครับ
เชิญ